สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวบิ๊กซีนะ แมคโคร แมคโคร ทุกคน แมคโคร แมคโครนครสวรรค์นะคะ มาหาซื้อผลไม้เจ เจนี่ก็เจ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปรอบๆนะคะทุกคน อ่า กล้องก็จะส่ายหน่อยเนาะ ต้องขออภัยนะคะ กล้องจะส่ายหน่อย อันนี้คือนครสวรรค์นะคะทุกคนจ๋า นครสวรรค์ของบ้านเราเนาะ